นี้นะคะ King Kong X วัน นี่เลย ไม้เป็นไงคะ โดดเด่นมากเนาะ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ เป็นตัวใหม่ของ วี เอส นะ มีสีแดงนะที่แป้งถือเนาะ ออกแดงๆน้ำตาลแดงๆนะคะ แล้วก็มีสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งตอนที่ไปดูที่ร้านเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าสีเขียวนะสวยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเราต้องเด่น เราต้องลงไปในสนาม เราต้องมีคนมองนะคะ ว่าเราใช้ไม้อะไรเนาะ ก็เลยเอาสีแดงมานะคะ อืม ก็จริงๆนะคะ มีแต่คนทักเนาะ ทีนี้งงไหมว่ามันเคยมี King Kong เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ ออกมาแล้วเนาะ แต่ทำไมอันนี้มันเพิ่งมาเป็น King Kong X วัน มาทีหลังนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของมันกันก่อนนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ สเปคของมันนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำหนัก สี่ ยู แปดสิบสองบวกลบสองกรัมนะคะ แล้วก็หัวเนี่ยจะหนักประมาณ สองเก้าหกบวกลบสามนะคะ ขึ้น M ได้สูงสุด สามสิบสอง ปอนด์ ก้านกลาง ก้านของมันเนี่ยจะเป็น Octagon เอช เอ็ม Graphite นะคะ ก็คือเนี่ยดูชัดๆเนาะ ที่ก้านเนี่ยมันจะเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยที่แป้งได้ลองจับเนี่ย มันก็รู้สึกถึงความเหลี่ยมมันจริงๆนะ คือ คือต้องบอกว่ากิฟตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะแล้วแป้งก็รู้สึกว่าเฮ้ยกิฟใหญ่ฉันจะจับถนัดไหมเนาะ แล้วพอได้ลองตีเนี่ย ไอ้ความเหลี่ยมของมันนี่แหละ มันทำให้มือแป้งเนี่ยมันไปล็อกเข้ากับไอ้เหลี่ยมๆแล้วจับได้ถนัดขึ้น เออ เป็นงั้นไปนะคะ ฟีลลิ่งในการตีเนี่ย มันเป็นไม้ที่ตีง่ายมากๆนะ ไม่ว่าจะตีโดนตรงไหนของไม้เนี่ย มันก็ไปไกลไปแรงนะคะ เสียงดังด้วยเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างเร็ว ถ้าใครเคยตี เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ นะ จะบอกว่าตัวนั้นเป็นไม้สายบุกที่ทำได้เร็วนะ ตัวนั้นก็คือตัวนี้นี่เอง เดี๋ยวนะ นี่เนาะ อ่า เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ เดี๋ยวขอพูด เอ็กซ์ หนึ่ง ให้จบก่อน เรามาดูต่อนะคะ อันนี้มันอยู่ในตระกูลของที่มันจะเริ่มเป็นไม้สายบุกแล้วนะ เพราะว่าหัวมัน สองเก้าหก เนาะกิฟดำนะ ใช้บ่อยมากนะคะ ขอต้องขออภัยด้วย อ่ะ ก็มันเป็นค่อนข้างมีน้ำหนักแล้วนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในสายบุกได้นะ แต่ความคิงคองเนี่ยมันยังให้ความเร็วอยู่นะ เหมือนกับ เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ เมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ รับก็ดีนะ คือแป้งเนี่ยเป็นคนที่ชอบไม้ balance หัวมีน้ำหนักหน่อยๆเนาะกับอีกอย่างหนึ่งคือต้องเร็วนะ บอกเลยว่าชอบตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่า ตบสนุกรับได้ ไม่กินแรงนะคะ อันนี้คือไม้ในอุดมคติของแป้งเนาะ แล้วข้อเสียของมันเนี่ยก็คือ มันไม่ค่อยนุ่มนะคะ ด้วยความที่มันเป็นไม้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันนุ่มนะคะ แต่ถามว่าเจ็บศอกไหม ไม่นะ ไม่เจ็บ ไม่มีเจ็บนะคะ ตีได้สนุก ตีได้มันมากๆนะคะ อืม ทีนี้ เราจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง King Kong เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ กับ King Kong x หนึ่ง นะคะ ก็คือไม้สองอันเนี้ยเนาะ อันนี้คือออกมาอันแรกนะคะ อันนี้คือออกมาทีหลังเนาะ จะบอกว่าเฟรมมันใช้วัสดุเดียวกันเลยนะสองอันเนี้ยเนาะ แล้วก็ ราคาเท่ากันนะคะ ส่วนความแตกต่างนะ จะเริ่มตั้งแต่เฟรมที่บริเวณหัวไม้นี่เนาะ อันนี้มันจะเป็นเฟรมแบบ three in one นะคะ จะมีความคมคมมากกว่า นี่เนาะ จะมีความแบบคมคมแถวเนี้ยมากกว่านะคะเนี่ยนะ แหลมแหลมหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้จะมีความมนมากกว่า เนาะ แต่การเซาะร่องเนี่ย การเซาะร่องข้างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะ มาดูต่อมานะคะ จุดต่อมาก็คือจุดตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีความเหลี่ยมมากกว่านะ อันนี้ก็จะมนๆมากกว่า อีกจุดหนึ่งคือตรงปลายนะคะ จุดอีกจุดหนึ่งคือตรงปลายเนาะ ก็คือเนี่ยจะเหลี่ยมเหมือนกันเลยนะคะ เป็นแปดเหลี่ยมเหมือนกันเนาะ และอีกอันนึงที่แตกต่างแบบชัดเจนนะคะ ก็คือตรงข้อต่อ เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ เนี่ยจะไม่มีข้อต่อนะคะ ส่วน เอ็กซ์ วัน เนี่ยจะมีข้อต่อเนาะ แล้วเขาบอกว่าการที่มันไม่มีข้อต่อเนี่ยนะ มันทำให้ส่งแรงได้ดีขึ้นนะคะ ส่งแรงแบบไม่มีอะไรกั้น อ่า แต่ข้อเสียของมันก็คือ เรายิ่งส่งแรงไปเท่าไหร่นะคะ reaction ที่กลับมากับร่างกายเราก็ยิ่งรู้สึกเท่านั้นเนาะ แต่พอมาเป็น เอ็กซ์ วัน นะคะ มีข้อต่อแล้วนะ ก็อาจจะส่งแรงได้ไม่ได้ดีเท่ากับ X เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ แต่ มันก็ไม่ได้ react กับร่างกายเราเท่ากับ เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ นี่ ทีนี้ความแตกต่างระหว่างสองไม้นี้นะคะ เอาลูกแรกเลยก็คือลูกตบนะ ลูกตบเนี่ยต้องบอกว่าตัวที่ทำได้แรงกว่าก็คือ เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ นะ ด้วยความที่แป้งคิดว่าหัวมันหนักกว่านะ แต่จากสเปคก้านเนี่ย แต่จากสเปคของมันเนี่ยนะ กลายเป็นว่าหัวของ King Kong เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ เนี่ยหนัก สองเก้าห้าบวกลบสาม นะ แล้วก็อันนี้คือสอง แล้วก็ เอ็กซ์ วัน คือ สองเก้าหก เออ แปลกไหม แต่แป้งว่า เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ หัวหนักกว่าเยอะเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือความแข็งของก้านนะคะ ก้านกลางเหมือนกัน แต่แป้งว่า เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ แข็งกว่า อืม กลายเป็นว่า ตัวที่ทำเกมบุกได้ดีกว่าเนี่ยก็คือ เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ แต่ถามว่า เอ็กซ์ วัน ตบได้ไหมตบได้นะ ตบได้ถือว่าแรงในระดับหนึ่งเลยนะคะ ถือว่าเป็นไม้บุกได้ไหมได้ แต่เล่นเกมรับได้ก็สนุกนะคะ ส่วนตัวนี้ ไม้บุกแบบเต็มรูปแบบนะคะ ให้ความ speed ด้วยนะ อันนี้ก็ speed นะ แต่อันเนี้ยก็เป็นแบบบุกเต็มรูปแบบและยัง speed ได้ด้วยนะ แล้วก็เกมรับทำได้ไหม เกมรับก็ทำได้นะคะ ด้วยความที่น้ำหนักตัวมันเนี่ยมันแค่ แปดสิบสองบวกลบสองนะคะ มันทำให้เรายัง control ไม้ได้ดีนะ ถือไม้ได้คล่องนะคะ แต่จะมีหัวที่หน่วงข้อมือเรานิดหน่อยนะ แต่อันเนี้ยไม่เลยนะ ทำได้ดีมาก แต่ตบได้ไม่แรงเท่านี้เฉยๆนะคะ อมพอนึกออกเนาะ แล้วก็สิ่งที่มัน สิ่งที่แป้งคิดว่าตัวนี้มันมันเหมือนกับอะไรนะ มันก็คือลูกผสมระหว่าง เอ็กซ์ สอง ไอ ไอ บวกกับ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ สีเขียวนะคะ เพราะว่าอะไร เออ เจ็ด เอ็กซ์ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ สีเขียวเนี่ยมันเป็นไม้ใส่ speed นะ อืม ซึ่งตัวนี้มันก็มีความ speed แล้วก็หัวกลางๆ ค่อนมีน้ำหนักหน่อย แต่อันนั้นจะเป็นหัวกลางมากกว่าเนาะ แล้วก็จะได้ความ ตัวนี้มันจะได้ความหัวมีน้ำหนักมาจากอันนี้หน่อย แต่ไม่ได้หนักเท่านี้นะคะ ส่วนความเร็วเนี่ยก็ให้ไปทาง X เจ็ดสิบ เอ็กซ์ นะ เออ นั่นแหละมันเป็นไม้ที่อยู่กลางระหว่างสองอันนั้นน่ะนะ แล้วก็จะบอกว่ามันเป็นไม้ที่แป้งชอบมากเลยนะ คือลงลงไปตีเนี่ย ลงไปตีแบบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย ใช้ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงไปตีนะคะ แล้วก็วางลูกได้ดีมากนะ มันเข้ากับน้ำหนักมือแป้งเลยเนาะ คือนึกไปถึงว่าสอง สองตัวเนี้ย มันก็เหมือนกับ แปดสิบแปด D Pro กับ แปดสิบแปด S Pro ของ Yonex อะที่เขาทำมาเพื่อเป็นตระกูลบุก แต่ว่ามีคนเล่นทั้งมือหน้ามือหลังอะเป็นบุกที่เป็นมือหน้ากับมือหลังอะเออ ไอไอ King Kong เอ็กซ์ สอง ไอ เนี่ย มันก็คือ Astrox แปดสิบแปด D Pro นะคะ เป็นมือหลังเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็น Astrox แปดสิบแปด S Pro แบบมือหน้า แต่ถามว่าสเปคเหมือนกันไหม ไม่ได้เหมือนนะ ก็คือตัวนี้จะเป็นหัวมีน้ำหนักทั้งคู่ แล้วก็เป็นก้านกลางๆนะคะ ส่วน Yonex นั่นเขาจะเป็นหัวหนักแล้วก็ก้านแข็งไม่เหมือน แต่ว่าความ feeling ที่ให้มันก็คือเป็นเกมบุกที่เล่นหน้าเล่นหลังแบบนั้นนะคะ ส่วนที่แป้งชอบตัวนี้เพราะว่าแป้งอ่ะเป็นคนที่ เออเล่นหน้าเป็นหลักเนาะ ถามว่าเล่นหน้าได้ดีไหมไม่ได้ดีหรอกแต่ว่า ไปอยู่หน้านั่นแหละดีแล้วนะอืมให้คนอื่นเขาออกไปเล่นหลังดีกว่าเออแล้วถ้าเราออกหลังเรายังตีได้ไหมตีได้แล้วก็ทุบได้มีน้ำหนักจากไม้นี้เลยนะคะ ส่วนถ้าเกมรับเกมวางโอ้โหอันนั้นเป๊ะเลยนะคะเราทำได้ดีมากเพราะว่าไม้มันเป็น feel ที่มันเป็นเกมรับได้ดีอ่ะเออแล้วก็ยกไม้ได้เร็วนะคะไม้ตัวนี้คล่องมากเนาะกับอีกอย่างหนึ่งกิฟที่จับเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแปดเหลี่ยมเนี่ยคือจับไปแล้วมันจะรู้สึกถึงเหลี่ยมเลยนะแล้วก็ทำให้แป้งล็อกนิ้วแล้วก็ตีได้ แม่นขึ้นสนุกขึ้นนะคะในการแบบจับแบบ เนี่ย ทำกิฟอย่างเงี้ยเออมันทำให้เราแบบ แม่นขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ไม้สองไม้นี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบตีมือหน้าหรือมือหลังนะคะก็ลองเลือกไม้ให้ถูกกับจริตของคนเล่นดูเนาะใครที่ชอบเล่นเกมบุกมือหน้านะคะไปนี่เลย kingkong x1 นะคะส่วนใครที่ชอบเล่นเกมบุกมือหลังนะคะไปเลย kingkong x สอง ไอ ไอ นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะตอนนี้แป้งก็เริ่มไปทำช่องในแอป TikTok มากขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นสั้นๆเนาะคนอาจจะชอบดูแล้วก็จะเริ่มไลฟ์ในแอปนั้นเพิ่มขึ้นนะคะก็ใครที่ มีคำถามอะไรก็เข้าไปถามในไลฟ์ได้นะคะหรือว่าถามใต้คอมเมนต์คลิปนี้ก็ส่วนคนที่อยู่พิษณุโลกนะคะแล้วก็สนใจอยากซื้อไม้ วี เอส นะคะก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้าน เค เอส Sport นะคะก็มีไม้ วี เอส ทุกรุ่นเลยลองไปจับดูนะคะว่าน้ำหนักไหนมันจะใช่สำหรับเรานะ